สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแคทและแม่จากช่อง Mother Camera กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นแคทพามาริมฝั่งแม่น้ำโขง ให้ทายค่ะว่าเราจะมาทำอะไรกัน อะอะไม่ต้องคิดนานค่ะ เราจะมาเล่นน้ำกันแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโบสถ์นักบุญอันนานะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ลงน้ำของชมรมนกเป็ดน้ำโขงค่ะ
วันนี้เราจะมาลงน้ำโขงกันนะคะ มาเล่นน้ำโขงกันค่ะ เห็นไหมคะ เรา มาลงเล่นน้ำโขงเพื่อสุขภาพ เห็นไหมคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่า ข้างล่างเป็นยังไง ไม่น่าหน่อยสิ สวยนะคะ คนกับดอกไม้ใครสวยกว่ากันคะ
คนสิคะ
<laughs> เนี่ยค่ะ เราจะ เราจะปีนกันลงนะคะ เป็นบันไดธรรมชาตินะคะ ที่ทางชมรมนะคะ ทางกลุ่มช่วยกันอ่าปรับนะคะ แล้วก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้ ตรงนี้เป็นประตูกั้นค่ะ เพราะว่ากลัวเด็กๆลงมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะตก การจะเล่นน้ำทุกครั้งของเด็กๆนะคะ ก็จะต้องมีผู้ปกครองตามด้วยตลอด ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงกันแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีป้ายห้ามเข้านะคะ การอันตราย การเล่นน้ำทุกครั้งเราจะต้องใส่ชูชีพนะคะ นี่เป็นกฎของชมรมนกเป็ดน้ำเลย ถ้าเราไม่ใส่ชูชีพมันจะเป็นอันตรายมาก เพราะว่าน้ำโขงลึกมากค่ะ
การจะลงเล่นน้ำในแต่ละครั้งเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความพร้อมของร่างกายเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำค่ะ ตอนนี้ก็คุณแม่กำลังใส่ชูชีพนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ตัวล็อกทุกตัวเราจะต้องใส่ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเลยไม่ได้ โดยเฉพาะตัวล็อกตัวล่างนะคะ ถ้าไม่ใส่มีโอกาสนะคะที่ชูชีพจะหลุดออกจากตัวได้ง่ายขึ้น ดังนั้นตัวล็อกตัวใต้เนี้ยเป็นตัวสำคัญ เราจะต้องใส่ให้ครบ เพื่อความปลอดภัยและเล่นน้ำได้อย่างสบายใจหายห่วงกันค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอเป็ดน้ำที่โป๊ะนะคะ ข้างบนเขากำลังถ่ายภาพกัน แม่เลยรีบวิ่งขึ้นมาค่ะ เพื่อมาถ่ายรูปก่อน
เบื้องหลังของเบื้องหลังนะคะทุกคน ตอนนี้แม่กำลังเข้ากลุ่มค่ะ ไปถ่ายรูปกันกับกลุ่ม นี่นะเจนะคะ เป็นมือกล้องประจำกลุ่มเป็ดน้ำค่ะ
มากี่คนเนี่ย
<laughs> นะเจวันนี้จะพาไปที่ไหนคะ
วันนี้เราจะลงตรงไอ้ หน้าโบสถ์น้ำปุนเอ็นนาแล้วเราจะขึ้นตรงสะพานใหม่ดอนเมือง หน้าวัดกลางครับ
ตอนนี้นกเป็ดน้ำทุกคนก็กำลังทยอยลงไปที่โป๊ะกันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะลงน้ำกันเราก็จะมาไหว้พ่อปู่ศรีสัตตนาคราชกันก่อนนะคะ เพื่อให้ท่านได้ปกปักรักษาคุ้มครองเหล่าเป็ดน้ำทั้งหลายนะคะ ที่จะลงไปเล่นน้ำ เราจะไหว้ท่านเป็นประจำค่ะ และรวมถึงไหว้ศาลเจ้าปู่คำแดงด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยเป็ดลงน้ำกันแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปดูกันว่าเป็ดแต่ละตัวจะลงน้ำได้สนุกสนานกันแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็ดน้ำของเราก็ลงน้ำกันครบทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อเลยค่ะว่าตอนที่อยู่ในน้ำเป็ดของเราจะสนุกกันขนาดไหน ได้ความอนุเคราะห์จากกล้องของน้าเจนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ
น้องเป็ดน้ำโขงเมืองนครพนมกับสาวสาว สาวสาวนครพนมค่ะ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ ตอนเย็นๆอากาศเอ็นอากาศดีแล้วก็น้ำเย็นสบาย ผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยค่ะ เชิญนะคะ มาเที่ยวนครพนมต้องมาลงแม่น้ำโขงนะคะ จะมีกลุ่มกลุ่มของพวกเรา นำท่านลงมาเล่นน้ำค่ะ
เชิญนะคะ ใครที่สนใจอยากมาลงเล่นน้ำโขงกับพวกเรานะคะ เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเมืองจากเทือลองเชื่อคำน้อง
ตอนนี้นกเป็ดน้ำก็กำลังร้องเพลง เบิ่งนครพนมนะคะ แล้วก็ฟ้อนรำไปด้วยค่ะ เพื่อความสนุกสนาน การ ลงเล่นน้ำโขงของชาวนกเป็ดน้ำในนครพนมนะคะ ก็เพื่อเป็นวารีบำบัดหรือเป็นการออกกำลังกายทางน้ำอย่างหนึ่งนี่เองค่ะ เพื่อการผ่อนคลายร่างกายหลังจากการทำงาน แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดนะคะ ชมรมนกเป็ดน้ำแต่เดิมเกิดขึ้นที่ที่อำเภอท่าอุเทนนะคะ ที่มีกลุ่มคนรวมตัวกันเล่นน้ำในริมแม่น้ำโขงค่ะ ก่อนที่จะมีการชักชวนกันหลายๆกลุ่มหลายๆคน แล้วก็รวมตัวกันจัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าฝั่งของนกเป็ดน้ำกันแล้วนะคะ ถึงแม้จะเปลี่ยนจุดหมายไปบ้าง แต่เราก็ได้ออกกำลังกายเต็มที่ค่ะ เพราะว่าการลงเล่นน้ำครั้งนี้ก็เกินกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้ว เหตุที่เราต้องขึ้นฝั่งเร็วขึ้นนะคะ เพราะวันนี้น้ำไม่ส่งค่ะ พูดง่ายๆคือน้ำมันไม่ไหลอะค่ะ ก็เลยทำให้เหนื่อยในการออกแรงกันว่ายมา ถ้าหากให้ไปขึ้นท่าที่เราตั้งใจกันไว้จะห่างออกไปอีกเกือบห้าร้อยเมตรนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เหนื่อยมาก แล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อนกเป็ดน้ำได้ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจค่ะ
ทำไมหน้าซีด
ชิวๆอ๋อแช่น้ำนานค่ะ
ทำไมหน้าชีดเหรอคะ <laughs> ปากผ่าไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะชมรมนกเป็ดน้ำว่ายมาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็น้ำเย็นสบายนิ่งมากน้ำก็เชิญชวนนะคะ ใครอยากจะมาลงน้ำกับพวกเราเชิญเลยค่ะ ชมรมนกเป็ดน้ำเมืองนครพนมยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเชิญนะคะ
เฮ้
แคทหวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะสนุกไปกับคุณแม่ในการเล่นน้ำกันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แคทและคุณแม่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราได้ แล้วเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะคุณแม่ ทำอะไรคะ ก็รู้สึกว่าเติมพลังค่ะลูก เพราะว่าเราใช้พลังไปเยอะมากวันนี้นะน้ำโขงอะนิ่งมากแต่ว่าสนุกนะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แค่หอบเฉยๆตายแล้ว